ช่องหมูน้อย channel กับแมว
<laughs> ตลก สวัสดีทุกคนครับผม
อยู่กับหมูน้อยสายนอกนะ
กลับมาสักที หลังจากหายไปกี่วันว่าไปอยู่นู่นกี่วันวันนี้
บูหลายวันอยู่
ดูอะดูดูล้างรถสิ
ทำไม
บางฝุ่นยังไม่ถูเลย
โอ้ย เชียงแล้วไล่ออกเลยเท่าเกนี่
อย่า
ไล่แม่งเท่าเกออกแล้วเขาดูเด้อ อย่าเด้ เดี๋ยวเช็ดเช็ดเช็ด
ถอดอันนี้ออกมาเลยเดี๋ยวเอาไปซัก
ไหน
ผ้านี่
ไม่น่าซัก
ฝุ่นเนื้อน่ะ
มันก็เช็ดไปอีก
โอ้เช็ดวะขยัน
เอาเดี๋ยว อ่ะ
เอาเครื่องดูดฝุ่นไหม
เอาเลยเอามา
ดูดไหมล่ะ
ดูเลยเอามา ต้องส่งรถต้องงามๆหน่อยแง้มๆหน่อย
ทำไมอันนี้มันอ้าวะ
ฮะ
นี่น่ะ โอ้อยากได้เนาะจัดให้
ยังอีกยังอีก
ยังอะไร
ยังเอามาให้อีก
มันไม่เข้ามันไม่เข้าล็อกมันหรือเปล่า
มันกิ๊บมันหลุดหรือเปล่า กิ๊บมันหนีบอะไรเนี่ย
โอ้ดูดูดูเขาทุบกิฟเขา
หวานทำบาปกันเลย
กิฟมันรุดเนี่ย
กิ๊บมันเด่นบ่
อืมกิฟมันแบน
แล้วค่อยเก็บเอาให้พวก
แต่อันนี้มันยังไม่อันนี้มันไม่เข้า ตัวนี้มันไม่เข้าล็อกมัน นี่ มันต้องเอาอันนี้มาสอดตรงนี้
เย็นหัวหน้าใจเย็นครับ
แต่อันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ เอ้ยยังไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวก็แกะออกเหมือนเดิม
ถ้ามันใช้ได้แล้วคงคงก็เปิดยกล้อแล้วนี่
ยี่ไม่ต้องแกะเดี๋ยวไม่ใช่นี่
เกะอะไร
หรือว่าเอาอะไรค้ำไว้แล้ว
มันก็ยกยกตัวนี้ไม่ไม่ต้องค้ำ ก็ตัวนี้มันเสียก็เราก็ดึงขึ้นก็ดึงแค่ตัวนี้ออกก็ถอดปลั๊กออก
เออก็ก็ก็ดึงแกะแกะแต่ตัวนี้เนาะ เออทำเลยงั้น
ถอดเลยไหม ไอ้ฟอง
ไขควงก็มี
มี
ฮะ
มี
ไม่มี
มี มันออกแล้วร้อนอ่ะ ร้อน ร้อน
บอกว่า โอ้ย เอาไปเข้าทางนู้นล้างเสร็จยังนี่
ทำไม
ล้างเสร็จยัง
ทำไม
ก็ถอยเข้าไปทางนู้นมันจะได้ร่มหน่อย
เดี๋ยว เข้ากันนะ ทำท่อพญานาคนะ
เนี่ยยังไม่ล้างเลยเนี่ย
อย่าพึ่งมานี่กะทิละอย่างโอ้มีคนเดียวเองเท่าแก
ก็ ก็ก็ล้างล้างเสร็จก็ถอยเข้าไปตรงนู้นไงครับ
ครับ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 
มีสมองหน่อยครับ
ค่าค่าค่าเลงเสียนเสียนแปดนะครับค่าเลง
เบิกไปได้ได้ข่าวว่าเบิกไปสายนอกหมดแล้ว
ใช่แล้วเลย พูดอะไรอย่างนั้น ตายแล้ว สายนอกนี่คือวิ่งผิดผิดเส้นนะครับ
<laughs> สายนอกนี่คือคาราโอเกะครับ
ว่าบาปกันเฮ้ย
เกมมวยบ่หาย
ที่งูดากหมาก็ยังเด้อ นี่เขาบอกว่า
เชื่อมผิดหรือเปล่าวะนิกทำไมมันเงี้ยๆวะ
เล่าครับตัวเขา
มันเหมือนเชื่อมมันนอนมันนอนดินนั่นแหละแต่ก่อนตอนใส่มันก็โอ
เนาะ
รถไหน
เคอยู่มันโดนดิน
ไหนไหน
รถเหรอ
รถไหน
แต่ก็ไม่เป็นไรมันไม่บุบ
รถเหรอ
รถไหนโมเน่
ช่วยได้เยอะนะ
ทำไมมันอ่อนแท้เรา มันงอตัวนี้
มันนอนลงตอนแรกมันก็ยังชิดอยู่
อืม
โดนดิน
โอ้ยเจ้าบ่พัดเดี๋ยว
มันแลบมันนี่มันแลบออกจากตัวรถมัน
อันนี้โดนดินแน่เลยนี่
ไหน
ดู
เป็นไร
ลายเรา
เราไปเราไปจับมันทำไม
ฮะ
เราไปจับมันโอ้ยตัวนั้นนะเหมือนโดนน้ำมันว่ะ
ยี่น้ำมันอะไรจะลายจนกินเนื้อขนาดนี้
ดินมันไม่ค่อยโดนนะนี่ก็ล้างบ่อยยังดิน ถังฝาครอบมันจะล้างบ่อยเลยนอกนั้นไม่ค่อยได้ล้างหรอกมันใหญ่ปวด
เดี๋ยวขัดใหม่
หมุนออกกับหมุนทั้งใส่ตัวเนาะ ทั้งใส่ได้ทั้งใส่
เดี๋ยวเอา
หมุนออกหมุนออกทั้งออก
ไขประวานมาขัดครับ
คือขันออกตัว
เงาแวบ เดี๋ยวรอดูดฝุ่นอีก เนี่ยทุกคน
โง่เลยคนนี้
น้ำเอมันชอบหล่นมาตรงนี้ ต้องแก้ไขยังไงครับ
โอ้จุดไหน
ว่าไอ้
เนี่ยพรมตรงนี้มันจะเปียกเลย
โอ้ยข้าวเดียวเท่านั้นเลย
กลับบ้านสักทีครับ วิบวับวิบวับ ยังเงาเหมือนเดิม ขนาดคนขับชอบไปสายนอกนะครับนี่
มันเป็นอะไรกับสายหนอน เป็นจังไหน
เอา ก็ไปทำประวัติเสียไว้เนาะ
ประวัติ เย้ สวัสดีเชอะ
เวลานอนนี่นอนคนเดียวหรือนอนสองคนนี่
ไหนครับ
เวลานอนบนรถนี่นอนคนเดียวหรือนอนสองคน
น้องคนเดียวครับ ครับ มีมาแต่ไหนจะนอนสองคนหนึ่ง
โอ้ย เฮ้ยไปถึงไกลขนาดนั้นโอ้เพิ่นเพิ่นบ่ได้คือยังได้คือมาแต่เออญาติมึงเอาผู้สาวไปนอนน้ำเด้อ
แต่มันมีแค่
มันใช่ไหมนอนคนเดียวดิ
ถ้า โอ้ถ้ามีก็ไม่เอาหรอกหน้ารถหลังกระบะต้องหลังกระบะ
<laughs>
มันแคบในรถมันแคบ มันนอนไม่อะมันนอนไม่ได้
ยังคือติยานเดี๋ยว
เออตากตากตากอากาศ
คือ คือคือคือบ่แม่นคือว่าเหมือนสภาพแล้วนะเฮ็ดหยังบ่ได้นะคือว่า ก็เลยเหลือใจ เหลือใจแล้วเขา หมดสภาพแล้ว งอนแล้วนะ
อุ้ย เนี่ยใบกำลังติดเลย ไปถอยเข้าไปจอด
นี่ครับสัมภาระ
กับลูก
อันนี้ก็เชื้อโรค
โอ้เขาคัดมาอย่างดีเนาะลูก
ไปไม่เนี่ยแท้เปิดที่เรา
อันนี้อะไรนี่
เปิดดิ
กางเกงในผู้สาว <laughs>
เปิดจังเลย
เปิดแก๊ส แก๊สยังดีเดินทางทราบประเด็นเดี๋ยวนี้เจ้าเขาว่าพูด
เอามันมาทันมาเนี่ยว่ะ
โอ้ย
มันก็เดินทางสาว
เร็วกว่า
ทำอะไรต่อนี่
แก๊สตัวแก๊สเลย
นั่งดูรถ รอเช็ด ดู
ขยับมานี่ไม่ได้ปะ
ฮะ
ขยับข้างมาข้างหน้า ก็ไม่ล่มอีกเลย
ตั้ง ไอ้นี่ใหม่ด้วย
โทษสามารถโทษบอกว่า
อะไร
เบรกมือไม่ได้ตั้งกูก็อย่าตั้งไม่ได้ตั้งที
จอดให้ก่อน
มันไม่อยู่
มันก็อยู่เลยแต่มันมันไม่เบรก
สิเอาเขาก่อนหรือว่าเอาเชือกหรือเอาเขา
อ๋อมันไม่เบรก
มันไม่เบรก
ก่อน
มันลื่น
มันลื่น
ถ้า
โอ้ย
ถ้าไปข้างหลังมันลื่น
เขาก่อนปรับตะล่มออกมา เปิดแก๊สเงี้ยๆเปิดลงค่อยๆตัว
ตอนนี้กำลัง ปลุกเสกพญานาคอยู่ครับ
วันนี้วันนี้ บ้าไปบ้าง แล้วนะช่วงไหม ลงหน่อย อันนี้แก๊สแก๊สมาหลายแล้ว ลงหน่อยๆ เดี๋ยวลง
โอ้นี่มองไม่เห็นหน้าเลยว่ะเมื่อกี้อะ
และในเขามี
ใครโทรมาสายร้อนโทรมาหรือเปล่า
โอ้ยแต่ฟ้าหลุดโอ้ย
ไม่ใช่
จับจับจับ
แต่ฟ้าเลย
ใช่ไหม
เอกกี้ ไอ้หิง
ไอ้หิง
มันวางสายดูก่อน
ไอ้หิงโทรมาครับ
มันจะว่าไง
วิดีโอคอลไปเลย
ขาดหมดเลย
อันนี้ ซี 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 ซี
เขาก็ให้สปารถ
เน็ตช้าเน็ตอยู่เนี่ยกันดารบ้านอยู่แถวเนี้ย
ผมไปว่าผม
เอาเล่น Wi-Fi วะ
อืมไม่เล่นหรอก
ดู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 ครับดูแชทเด็กครับเต็มบึ๊บเลยครับ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่โอ้เหมือนเหมือนขากันทั้งโอ้แบบโอ้อ้วนใจเลยโอ้
เอาจริง เอาก็ไม่เห็นจริงเนาะ
เอ้ยทำไมมันกดไม่ได้วะมันโทรได้มันโทรไม่ได้
นี่เสื้อขาวๆนะเสื้อขาวๆนะ
มันบ่ฮ้อนมันบ่ควรขึ้นมันต้องควรขึ้นมุม
อยู่ไหนก็ได้ทั่วตัวแล้ว
ประหยัดที่รถขอไปให้ใส่เกียร์
โตแล้วดิ
โอ้คนคุก
คุณครู
อันนี้มันดันบ่ได้เลย
ไอ้นักโทษ
เล็กก็หนา
ง่ายไปปุ๊บมันก็เศร้า นี่แล้ว
เฮ้ยเจ้าของวันเกิดเรื่องอะไรวะเฮ้ย
เออเจ้าของวันเกิดเลี้ยงอะไรโทรมาชวงทวงเลย
รอรอเท่าแก่เลย รอเท่ารอเท่าแก่เลี้ยง
บ่แล้ว
ยี่ยี่ยี่
ก็
ยี่เราเลี้ยงอะไรตัวเองมันเกิดตัวเองเจ้าภาพก็ต้องเลี้ยงแหละเนาะ
ไอ้หิงกูจับพญานาคแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมพญานาคเห็นไหม เย้ ฮะ
เออ
มึงมึงก็ว่าไป
ทำอะไรยังไม่เสร็จสักอย่างเลยนี่
ไปอยู่สุรินทร์ออก ออกถนนลาดบ่อยบอก
<laughs>
ฮะอะไรนะไม่ได้ยินเลยเออแค่นี้แหละพี่ไม่ค่อยได้ยินว่ะ
เดี๋ยวนี้ข่าวมันถึงกันหมด
ฮะ มันก็มีบ้างครั้งเดียวก็ทำไมถึงข่าวมันดังไปแล้ว
ครั้งเดียวอะไรไปบ่อยจน
ฮะ
ครั้งเดียวอะไรไปบ่อยจน
ไร
ครั้งเดียวอะไรไปบ่อยจน
ครั้งเดียวครั้งเดียวจริงๆครั้งเดียวจริงๆครั้งเดียวแต่ประวัติเนี่ยโหลามเลยครับประวัติเลย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ไม่มีไม่มีตังค์
อย่าลืมกดติดตามครับ
มากันนู่นเอาไปฝากเด็กนู่นแล้ว
กด subscribe กดไลค์กดแชร์
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ฮะ สเกมูกันไม่มีตังค์เหมือนกันเออตังค์ยังไม่ออก
ทำไมพูดค่อยแท้
ตายแล้ว เอาเอาเดกาไปเลยเอาไปเบิ้ลใส่นะ
เขาจะออกนิวเชฟอยู่เอาเดก้าไปทำไม นี่ เออ
นี่ตายแล้ว แค่นี้แหละเราไม่รู้จักกันแล้ว ฮิงทำไมถึงมันอ้วนใช่ล่ะ เอ็งเข้าใจไม่เจ้าสัวบ่
นอนจุยนอนจุย
ลูกเด้อลูกเด้ออย่าเจยมากเด้อนะเด้อไม่ดีเด้อ
<laughs>
ระวังติดเด้อระวังติดติดเด้อฮิงเด้อไม่ดีเด้อ เฮ้ยฮิงเงียบสิเราไม่พูด มึงอย่าฮิงมาหาหน่อยสิ เฮ้ยฮิงเฮ้ยเฮ้ยฮิง
โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ